สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาจัดอันดับกันดีกงแล้วนะครับผมนะหลังจากที่เกมอัปเดตไปนะครับผมนะเป็นอัปเดตล่าสุดเป็นอัปเดตที่26แล้วนะครับผมนะฮะเย่นี่เราเดินทางมาไกลขนาดนั้นเลยเหรอนะครับผมนะทุกๆการอัปเดตเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยไม่ปรับรีเวิร์กก็ปรับสมดุลนะครับผมนะของใหม่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ซะ่วงนี้นะแต่ก่อนที่เราจะเข้า้อหากระดานนะครับพี่บีอะไรจะมาบอกนะครับผมนะสำหรับผลอีโก้นะครับผลคีเรชันและผล การาวีตีที่มาใหม่นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมนะจอยกันไปได้ที่บาร์จอช็อปเลยนะครับผมนะรอรับของได้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ของแน่นอนระหว่างรอเนี่ยเล่นเกมได้ด้วยนะครับผมนะเอาล่ะนะครับผมเราไปเข้าดนวยหากันเลยดีกว่านะครับผมนะคือจะบอกว่ามันมีความนิยมเกิดขึ้นนะครับผมนะก็มีบางผลที่ตกแล้วก็ถดถอยลงมานะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผลมืดครับผมนะนี่พี่ไม่เห็นเลยนะครับเอาไว้ข้างล่างเลยสองดาวพอนะครับผมนะรู้สึกว่า เฮ้ยผลมืดไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่แล้วนะฮะแอดมินคือปรับด่วนดูด่วนแล้วก็ปรับเลยนะครับผมเออไม่ค่อยได้เห็นสัเท่าไหร่ผลเพชรครับปรับมาเมื่ออัปเดตท,ที่แล้วนะครับผมนะก็รู้สึกว่าเฮ้ย น่าเล่นอยู่นะฮะแต่แต่ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะฮะย้ำว่านะครับผมนะการจัดอันดับในคลิปวิดีโอนี้เป็นความคิดส่วนตัวของพี่เองนะครับจากประสบการณ์ในการเล่นแล้วก็จากที่พี่เคยไปเห็นมานะครับใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่ไปจัดไม่ต้องสเปคผมเลยอันนี้ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะฮะต่อมามได้ผมน้ไปเล่าของผลพระอันนี้คือฮิตตลอดการเลยนะครับผมนะ้ำหูตั้งแต่โลก1 2 3 4ี่เนี่ยโอ้โหผลพระนี่คือเกื่อนเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นที่ต้องการต่างตลาดมากพูดไปชัดเจนเลยเป็นที่ต้องการของการตลาดา นะครับผมนะฮะแล้วที่สําคัญผลเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผลนี้บอกว่าจะปรับไม่ใช่หรอเหมือนอัปเดตไม่ตรงปกยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะหรือว่าพวกเรามาโนไปเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะมันค่อนข้างที่จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เอาไปหนึ่งดาวแล้วกันนะครับผมนะบอกว่าจะปรับแต่ไม่ได้ปรับนะฮะผลสโนไว้นะครับผมนะอันนี้คือไม่เห็นเหมือนกันนะครับแล้วก็ผลบาร์กี้ เออเหมือนจะฟาร์มดีช่วงแรกนะแต่ว่าเลดเกมมาก็ไม่ค่อยได้ดีก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับผมแต่พลโมจิอันนี้เห็นบ่อยแต่ไม่ได้บ่อยที่สุดนะครับผมอะนี้ก็ไว้ตรงนี้ละกันนะครับผ้บอมบมนะครับอันนี้ไม่เห็นเลยนะครับพลไฟเอ,อ้ย มึงปรับมาเช้าแบบดูไม่ได้เลยมึงถอดหมวกทาไมเนี่ยลําพังมันก็ไม่ได้ดูดีอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าเหมือนจะมีเสียงกระซิบเขาบอกว่าผลไฟเนี่ยเหมือนจะมีการแอบปรับอยู่นะฮะเอออัปเดตหน้าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอ,อันนี้พี่ได้ยินมาแบบคร่าวๆนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าอัปเดตที่ผ่านมานี้ไม่เห็นเลยเอาไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับจมอันนี <Bar> <at> น้นะครับจมเลย้ะครับผมนะไม่เห็นเลยนะฮะผลแก๊สครับผมนะฮะอันนี้ก็อยู่ในระดับนี้ละกันนะครับผมแล้วก็ปรบปรายนะฮนะแต่ว่าไม่ได้เห็นเท่าไหร่หละประมาณนี้เนานะแล้ว ผมนะล่องลอยหายละล้วเลยครับผมล่องหนไปแล้วนะฮะไม่มีเห็นเลยนะครับผมนะความนิยมนี่คือมันแตกต่างจริงๆนะฮะแต่ละอัปเดตนะครับต่อมาผลน้ําแข็งครับหายไปกับผลไฟเลยนะครับเออเด็เด็ดเด็ดมันมีการพีพีอยู่ด้วยว่าเออลืมนึกข้อนี้มาได้ยังไงเนี่ยนะครับเอาไปประมาณสักช่วงนี่ละกันนะครับผมนะพี่ยังเห็นมีคนใช้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ที่สุดประมาณนั้นนะฮะผลคิสเนครับผมนะอันนี้คือ จะบอกว่าเห็นเยอะไหมก็ไม่ค่อยได้เห็นเยอะเท่าไหร่นะครับผมนะเอาไปประมาณนี้ละกันตกอันดับตกอันดับไงผลเสือนะครับผมนะอันนี้ต้องให้ประมาณสักอันนี้เลยนะครับผมนะอันนี้คือไม่เห็นจริงๆนะครับผมนะความสามารถของมันก็ดีนะวิ่งไวตีเร็วอะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่ค่อยมีคนใช้ว่าเฮ้ยงงนะครับผลแสงนะครับผมแล้วก็อยู่ในระดับแบบว่าประมาณนี้ละกันนะครับใช้ในการขึ้นที่สาหรับคนที่แบบเป็นสายฟรีนะครับผมนะไม่มีผลประตูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็อยู่ในระดับนี้ละกันนะครับแล้วก็ ก็ผลความรักนะครับผมนะความรักก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ผลมากมาเห็นอยู่บ้างนะครับผมนะบางๆเลยนะเออค่อคนข้างที่จะแบบจะหายากนิดนึงแต่ังเห็นอยู่นะครับผมแล้วก็ผลช้างแมมมอสเออศูนย์พันแล้วมั้งเน,เนี่ยนะครับเออไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะอ,อยู่ระดับนี้ไปละกันนะครับผลเพนอาผลเพนมืดตึ๊บเลยนะครับผมไม่เห็นเลยผลฟินิกก็ไม่เห็นเลยแต่ว่าอยู่ในระดับนี้ละกันนะครับผลประตูใช้บอยนะครับผมนะสายมือไม่ได้สายมือสายดาบนะครับ ครับผมนะสายมัดก็เห็นอยู่แต่ว่าสายผลไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับและพลสันของเราเลยครับผมนะอยากให้อดมินดูคลิปวิดีโอนี้แล้วปรับบันด่วนเลยนะครับผมนะเป็นผลเดียวรู้สึกว่ามันน่าจะไม่มีสกิลเคลื่อนที่ปะเออเลยครับผมนะซึ่งว่าสกิลเคลื่อนที่ก็ไม่มีแต่ว่าสกิลบินก็ไม่มีเหมือนกันนะครับผมเอาไปประมาณสักอันนี้ละกันนะครับก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะฮะเออผลตัวน,นี้ไม่มีใช้เลยนะครับแล้วก็ผลยางยืดก็ ไม่เห็นเลยนะฮะอยากให้มันมีเกียร์สี่เกียร์ห้ามาก็ได้จะดีนะครับผมนะหรือเกียออร์ออโต้ไปเลยก็ได้นะผลสายฟ้านะครับผมนะผลสายฟ้าก็เหมือนจะฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะครับนุ่มนะประมาณอัปเดตที่ที่เท่าไหร่ไม่รู้เราจำไม่ได้นะครับล้วก็รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยหายไปอีกแล้วนะครับผมนะก็สำหรับผลสายฟ้าของเราตกอันดับไ่งเออแล้วก็ผลทรายไม่เห็นเลยนะครับผมนะผลเงา เห็นอีกเหมือนการอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผลควันนะครับผมนะจมมิดติ้วติเลยนะครับผมนะแล้วก็ผลเสียงก็ไม่ได้เห็นเลยนะครับผลสโนไม่ใช่สโนผลสไปเดอร์นะครับผมก็ ไม่เห็นอีกเหมือนกันเอาประมาณนี้แล้วกันคือมันลิ้นพันกันเลยพูดไวเกินอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ผลสไปด์นะครับก็ไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็ผลสปินก็ไม่เห็นอีกเช่นกันนะครับผลนี้เอ่อตอนแรกก็จะเอาอันนี้นะแต่ไม่เห็นเหมือนกันนะครับผมคือจะบอกแบบนี้นะครับผมนะคนเราในทุกวันนี้เนี่ยนะครับอะไรที่มันใหม่ๆเนี่ยเขาก็แห่โถมทัวลงเลยประมาณนี้เนาะก็คืออะไรที่มันเก่าๆไม่ค่อยมีคนเล่นมันไม่ค่อยเก่งเนี่ยก็คือจะปล่อยทิ้งล้างอะไรประมาณนี้นะครับผมนะผลนี้ก็โหดนะแต่ปล่อยทิ้งล้างไปเลยเรียบร้อยผมล ไม่มีประโยชน์เลยนะครับแล้วก็ผลอันนี้ก็น่าจะศูนย์พันไปอีหนึ่งผลนะครับตั้งแต่วิผลอันนี้มาเนี่ยศูนย์พันเลยนะฮะเออลำพังก็ไม่ค่อยจะได้เล่นอยู่แล้วนะฮะเหมือนอันนี้เอามาฆ่ายังไงก็ไม่รู้เลยนะครับผมเออนะครับผมผ,มผลพีทครับก็เห็นปัปลายอยู่นะฮะแต่ว่าแบบจมละจะบอกเลยว่าจมเลยผลเยอตีครับผมนะเหมือนจะเห็นบ่อยอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ที่สุดนะครับ <S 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 ผลมังกรเออเห็นบ่อยอยู่เออเดี๋ยวนี้เขาก็แบบเติมกันใหญ่เลยในประมาณนี้ นะะฮเออก็แนะนําว่าบัรจอช็อปก็รับเติมเหมือนกันนะครับผมนะพอดีเก้าครับผมนะอันนี้คือฮิตอยู่นะครับก็เห็นบอกเลยว่าเยอะนะครับผมนะฟาร์มพีพีดีด้วยนะครับแล้วก็ผลบาลียครับเห็นบ่อยนะครับผมนะก็หลังจากปรับมาก็เหมือนเขาบอกว่าเฮ้ยเหมือนฟอนไนบ้างแหละเฮ้ยเหมือนเกมนู้นนี่นั่นอะไรว่ากันไปนะครับผมแล้วก็แล้วแต่คุณจะคิดแหละจริงๆแล้วไอ้มีงเขาก็ดึงแค่ข้อดีของแต่ละแมปแต่ละเกมนะครับผมนะมาใส่ไว้ในเกมตัวเองก็แค่นั้นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะเป็นทาร่าของผลการวิธีเห็นบ่อยสุดแล ตั้งแต่มีผลนี้มานะเอาจริงคือมันโคตรจะนัมเบอร์วันเลยนะครับผมนะผลพาก็ถดถอยลงนะครับแต่ไม่รู้ว่าอัปเดตหน้าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะก็อัปเดตนี้ก็เอาไปตามนี้เลยละกันนะครับผมนะขัดแย้งกับใครก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะแล้วทุกคนนะครับผมนะทำสองผลใหม่นี้ตื่นครบแล้วหรือยังถ้ายังนะครับผมนะเรียนเชิญที่ Discord ของพีเลยนะครับผมนะมาหาเพื่อนเล่นได้แล้วก็มาหาแลกผลได้นั่นเองนะครับเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอ นะสำหรับวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนแล้วคนระับบ๊ายบายเจ็บคอแล้วครับตุ๊ด